น้ำมูเสี่ยวนั่นเพิ่นว่า เฮ้ยเพิ่นว่า เขาจะเอาให้ตัวให้ได้เพิ่นว่า เขาจะเอาให้ตัวให้ได้เพิ่นว่า กำกับเก้ากำสามเทีย
อืม
กำออกมามันจะใบเต็มมือเห็นแต่นานพอได้หลวงของเขาราชการที่เก้าน่ะพ
โอ่้
อ เดี๋ยวบ่เงิน
ฝันเห็นล้อเก่าตัวนี้
เออ ก็เลยตีเอา9293
อืม
พอ
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ไอ้ตองสวัสดีครับ
หวัดดี
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
เออโชคดีโชคดี เจริญ
ดังไฟอหย่างน้อหอมๆอยู่ข้างหลัง
ต้มหม้อกาแฟ
โอ้ทุ่มหม้อกาแฟพุ่น
ข้างน้ำฮ้อน
ไฟกำลังเป็นท่าน ข้างหม้อน้ำร้อน ต้มกาแฟกินอยู่ป่าช้าผู้เดียว <laughs> มาแล้วเด้เนี่ยหลานมา โค้งสุดท้ายเด้บาทนี่
เออโอ้ใต้
เที่ยวบางหันก็มาแล้วรอบหนึง ไม่ว่ายังบ่ทันได้ฝัน ยังบ่ทันได้คักว่าซั่น มาเที่ยวนี้ฝันยังบาดนี้
ฝันแล้วฝันเมื่อคืนนี่
ฝันแล้ว โอ้ ฝันจักเที่ยแล้วตั้งแต่ผมมาเที่ยวก่อนนั่น
มันก็สองเที่ย
โอ้ฝันสองเที่ย
ฝันสองเที่ยเท่านั้น
เที่ยแรกฝันว่าจังได
เที่ยแรกฝันว่าได้ไปซื้อรถอีโกงเขา
รถอีหยังก็
รถอีโกงรถอีแตก
โอ้รถอีโกง
โจกเงินออกให้เขา กำสองเที่ยสามเที่ยหาน้ำแอวน้ำถุง เลยมา
อืม
เต็มกำเต็มกำมันละ น้ำมูเสี่ยวนั่นเพิ่นว่า เฮ้ยเพิ่นว่า เขาจะเอาให้ตัวให้ได้เพิ่นว่า โจกเอาเงินออกมาไม่เห็นเงินแล้ว มันไปขอไปซื้อเหล้าก่อน
เอา
เอ
หมู่ไปนำกันน่ะ
อเสี่ยวกันนั่น ทำเงินออกเขา7-8 พันนั่นละ
โอ้
บ่ซื้อแพง รถคันนั้น แล้ว 7-8 พันละเฮ้ยว่าซั่น
โอ้ รถอีแต๊ก
รถที่แตกรถไถนาเฮานี่
โอ้รถไถนาเดินตามเนี่ย
ไถนาเดินตาม
อืม
7-8 พันเท่านั้นว่า มันก็ บ่ได้แล้ว มันก็ขอเงินไปซื้อเหล้าเท่านี้ ก็มัน เราขวดนั่นก็120บ่ล่ะขวดใหญ่
อืม
ขวดน้อยก็ได้100อ้วน50-60 บาท
ครับ ในความฝันเนาะ
ความฝันนั่นก็ กูกำเงินนี่สองเที่ยสามเที่ยสองกำสามกำก็ตี93 92ว่าซั่นละเว้ยว่าซั่นดอก
โอ้กำกับเก้า
กำกับเก้ากำสามเที่ย
อืม
กำออกมามันจะใบเต็มมือเห็นแต่นานพอได้หลวงของเขาราชการที่เก้าน่ะพ
โอ่้
อ เดี๋ยวบ่เงิน
ฝันเห็นล้อเก่าตัวนี้
ก็เลยตีเอา9293
อืม
พอมันเมื่อคืนนี่
กำเงินเลยตีเป็น 92 93 บัดนี้ฝันเที่ยวที่สองได้บัดนี้ไง
เที่ยวที่สองนี่เขาจะมาจับปืน
เอา
เอาปืนบอกเดี๋ยวจับหันสองเดียวสามเดียวไปเอารถเถอะดอก กูเลยตีเอา82 83นั่นเดียว
อ๋อ 92 93บ่เอา 91นำเนี่ย เอา 91นำบ่
ก็เอาตัวเขียนใส่
กำ
กำกับเก้านี่แหละ
กำกับเก้า
สองมือสองตีนบ่ได้ กำสองเที่ยวสามเที่ยวเป็นนึง
เอา
แต่มันกำเที่ยวเดียวใครอยู่นี่มันกำสาม
ฝันสองเที่ยเที่ยวแรกฝัน ไปซื้อรถ
เออไปซื้อรถ
กำเงิน กำสองเที่ยสามเที่ยก็เลยตีเป็น 92 93
เออ
แต่ว่า
จกถุงนั่นกำออกมาจกถุงนี่กำออกมาอยู่หั่น ให้เขาสิเข็นค่ารถ
เดี๋ยวผมสิเขียน 91ไปนำเด้อ เพราะว่าผมมัก 91ไงเพราะว่าฝันเห็นล้อเก่านี่น่าจะ มีเก่าอยู่แล้วล่ะ
มี
ผมก็เลยอยากเอาหนึ่งใส่นะ อาจจะบ่เกี่ยวกับความฝันดอก <laughs> แต่พ่อใหญ่ฝันว่ากำสองเที่ยสามเที่ยนี่ 92 93เนาะ
เออ 92 93
บัดนี้ ฝันเที่ยวที่สองนี่เด้ฝันอัน เขามาจับปืน
เออจับปืนปืนมันแปด
ปืนกับแปด
เออสองเที่ยสามเที่ย
โอ้มาจับสองเที่ยสามเที่ย
เออ
คือจังได้กำเงินนี่
เออ
ก็เลยตีเป็น 82 83
เออ 82 83มันจับไปที่78 87 78
นี่ที่ 8778
มันจะกลับหลังเลย
มันเป็นตัวเก่า
เออมันเป็น
บ่ต้องเอาดอกตัวนั้น
บ่ต้องเอา
ครับ ตัดออกไปเลย 8778แต่ว่าห้ามมันออกได้ล่ะพ่อใหญ่
เออหามันออกกัน
ก็ถือว่าเฮาตีบ่ถือแล้วเอา
เออ
เอาเพราะว่าเลขออกแล้วมันก็บ่น่าจะออกอีก
เออมันออกแล้วหรือมันจะออกตัวกลับเลย
ก็บ่แน่ใจเนาะ
ก็บ่แน่
เออพี่น้องก็เอากันไว้เนาะ
เออ
แต่ว่าถ้า อันนั้นบ่ได้เขียนให้
เออ
บ่ได้เขียนให้
เออบ่ได้เขียนให้
และคันเขียนให้ที่ว่าหลายตัวอีกแล้วเนาะ
หลายโตโพดนี่แหละ
ครับ เอาวันนี้เห็นพ่อใหญ่ว่าหยังเลขธูปอีหยังอีกอันนี้ที่ว่าจุดวันพระอีหยังนั่น
เออธูป เลขธูปมัน 211
เอา
เนี่ย 211
211
หนึ่งตัวที่สามนี่มันส่งที่เป็นเลขเจ็ดกับพวกนั้น มันคือว่าหางมันหลากเงา
หางเลขหนึ่งน่ะ
เออ
พ่อใหญ่จุดมื้อใดมื้อ
เมื่อวันพระ
โอ้ตั้งแต่วันพระที่ผ่านมาพุ่น
โอ้วันพระวัน
ได้211จุดอยู่นี่บ่
จุดอยู่นี่แหละ
โอ้อยู่
วุ่นเขาไปพุ่น
โอ้อยู่ป่าช้าพุ่นน่ะเขาไปจุดข้างในพุ่นน่ะ
คุณมาคุณยังแล้ว 3-4 ทุ่มเขาไปพุ่น
โอ้ไปขอเพิ่นอยู่พ้นบ่งเก่าพุ่น
ไปขออยู่พุ่น
โอ้ครับ เอาพี่น้องอันนี้ก็จะเอาเลขธูปให้พี่น้องไปนำเด้อ211แต่ว่า2 2บ่ได้เขียนให้เด้อพี่น้อง พ่อใหญ่ตองบอกว่า เอา11ตัวเดียวว่าซั่น แม่นบ่
บาทนี่โต๊ะหนึ่งตัวหนึ่งเอาไปมามันลืบหายเห็นแต่หัวข้อหมอ
โอ้ ก็เลยว่า เอา11นำแล้วว่า ก็เลยเขียนให้
เอาหนึ่งหนึ่งนำ
เอาพ่อใหญ่เขียนแล้วๆให้พ่อใหญ่ถือไว้ให้เบิ่งบัดนี้ นี่ละ นี่โค้งสุดท้ายแล้ว
นี่เด้อพี่น้องได้นี่ เขียนไว้นี่แหละนี่
อันความฝันสองอันเนาะ
ความฝัน
อันแรกนั่นฝันว่าเขามาจับปืน ตำรวจมาจับปืนบ่
ตำรวจจับปืน
มาสองสามเที่ยก็เลยตีเป็น82 83
82 83นี่ละ
จับบ่แม่น7สิมี7อยู่บ่
ก็จังว่า
<laughs> เอา
แล้ว
โอ้ยก็ว่าไปเนาะมันก็คันสิไปตีไปหลายมันก็สิหลายเนาะ
ว่าไปมันก็คือหลายนี่ละเว้ย
ครับเอาตามที่พ่อใหญ่ตีให้นี่ละ82กับ83แล้วก็ อันนั้นฝันว่าไปซื้อรถ92 93นี่เอามือออกจาก93จักหน่อยทางนี่ทางวงกลมสีแดงๆเนี่ยพี่น้องสิบ่เห็นตัวเลขเอามือทางนี้เอาลงหน่อยนึง ครับนั่นละให้เพิ่นเห็นตัวเลขครับ เพิ่นสิว่าบ่ชัด เอานี่พี่น้อง แต่ตัวพ่อใหญ่มักที่สุดนี่93มันบ่
93
93ตัวเดียว ส่วน11นั่นเป็นเลขธูป เอาพี่น้อง
เป็นเลขถูก
โค้งสุดท้ายแล้วสำหรับพ่อใหญ่ต๋องเนาะงวดวันที่1เมษายน2567แคปเลยเด้อพี่น้องโชว์โดนล่ะอ่ะแคปตัวเลขบ่ได้หลายเนาะ ที่มาก็ตามที่บอกให้ฟังเนาะฝันครั้งแรก ได้9293ส่วน91นั่นแอดมินมักเด้อนั่นแอดมินก็เลยเติมให้เนาะ <laughs> เพราะว่าเลข1กับเลข9มันน่าจะมาอยู่งวดนี้ก็เลยเติมให้เนาะพอดีมันมาใกล้เคียงกับของพ่อใหญ่ต๋องก็เพื่อมันออก ขึ้นลงเนาะ ก็เลยแอดมินเลยขออนุญาตเติม91ให้ ส่วน11นั่นจุดธูปได้211แต่ว่าพ่อใหญ่ว่าเอา11ตัวเดียว อ่ะเอา11ตัวเดียวอ่ะแคปได้แคปไปเบิ่งครับพี่น้อง อ่ะ เป็นจังไดงวดนี้มั่นใจ จังได มั่นใจบ่ความฝันนี่
มันใจ เก่าแล้วมันใจอยู่แล้ว
เก้ามาแท้
92 93นี่
เอาลืมเขียนให้พี่น้องก็สั่นผู้ใดมักตัววิ่ง วิ่งเก้าเนาะ เพราะว่าพ่อใหญ่มั่นใจเก้า ฝันเห็นในหลวง
ก็เด็ดในหลวงมันได้ทุกเที่ยนะก็มัน
รัช ครับรัชกาลที่เก้า
แต่92 99มาจนฮอด9 09 ฮอด 91 มันได้มาตลอดเลยเด้
ได้มาตลอด
เออ
ถ้าฝันเห็นในหลวงนี่
เออ
ต้องมีเก้าแท้
มีเก้าติดทุกเทื่อ
อ๋อ งวดนี้ก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่ง เป็นความฝันของพ่อใหญ่ต๋องผู้เฒ่าเฝ้าป่าช้านะครับ มาตามโค้งสุดท้ายนะครับ คลิปแรกที่ลงไปก็พ่อใหญ่บอกว่าเป็นเลขมักซื่อๆ เนาะ บ่ทันได้ฝัน บ่ทันได้หยัง ก็ลงให้พี่น้องเบิ่งแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็เป็นความฝันนะครับ เป็นโค้งสุดท้ายก็คงจะบ่มีเพิ่มเติมอีกแล้วเนาะ สำหรับงวดวันที่ 1 เมษายน 2567 นะครับ
อันนั้นเอาบอกเขาไปแล้วเด้อเนาะ อันเลขงวดประจำวันที่ 1 เดือนเมษานั่น
โอ้ ก็นี่แหละครับ
เออ
ครับ งวดวันที่ 1 นี่แหละนี่ ถ่ายทำอยู่นี่ แต่ว่าไปกลับนำแน่เด้อพี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทางก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม ทั้งช่องก็นำเสนอ โอ้ มื้อนี้คือสิฮ้อนเนาะ บ่ใส่เสื้อเลย ฮ้อนแฮง พุ่น ต้มกาแฟอยู่พุ่นพี่น้อง หม้อกาแฟเรา <laughs> เอา พ่อใหญ่ ขอบคุณหลายๆ ครับ ลำลากันไปครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
โอ้ย โชคให้ลาภ
เอา สาธุ สาธุ สาธุ